ข้างบ้านหมาก็มีอยู่ข้างบ้านกลางวันก็จะนอนหลบแดดอยู่ นี่บริเวณข้างบ้าน นี่หน้าบ้าน บริเวณหน้าบ้าน อ่ะโจโจโจ แล้วไปไหนกันบอด แดดร้อนไม่ออกมา นี่หน้าบ้าน บริเวณในบ้านตลกบ้าหมาตาติ้งหน่งนะครับตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารกันแล้วนะครับ แหมทะเลาะกันลูกดีๆกินกันดีๆ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่แวะมาทำข่าวให้ผมตลกบ้าหมาตาติ้งโหน่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเครียดมากเลยนะคิดมากไปไหนไม่รู้จะไปทางไหนเลยเพราะว่าบ้านที่เราอยู่สองไร่เนี่ย หมา200-300ตัวนี่กำลังจะไม่มีที่อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านจะมาขอที่คืน เพราะพิษโควิดเนี่ยผมไม่ได้ออกไปเล่นตลกไม่มีรายได้ไม่ได้ผ่อนเข้ามา2 ปีกว่าแล้วเฉพาะรายได้ที่หาให้น้องหมากินไปแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากยังดีนะฮะผมได้ผอ.ฟ้านะครับท่านมีน้ำใจช่วยค่าปลากระป๋องมาวันละ1,000 บาทนะครับก็ช่วยมาเป็นปีๆแล้วนะครับถ้าไม่มีวันไหนถ้าเกิดสมมติว่าท่านไม่ได้ให้มาเนี่ยหมาก็อดแต่นี่ท่านก็ให้มาก็ขอบคุณด้วย ทีนี้ผมก็อยากจะฝากข่าวไปท่านคนใจดีมีเมตตาคนรักน้องหมานะครับผมปิดทองหลังพระมา23 ปีเลี้ยงน้องหมามาเนี่ยไม่เคยแบบออกมาแบบต้องให้ท่านบริจาคเงินทองอย่างมากก็ข้าวสารอาหารเม็ดแต่ตอนนี้เกิดวิกฤตถ้าเกิดมีคนใจดีมีเมตตาร่วมบริจาคและแต่แรงศรัทธาของท่านผมจะได้พอเอาเงินที่ รายได้มาเนี่ยไปให้กับเจ้าของบ้านเพื่อที่จะต่อสัญญาอยู่ได้อีกนะฮะก็ค่อยคุยกับเขาอีกทีนึงตอนนี้เราแย่มากเลยนะครับก็วอนคนรักน้องหมาช่วยด้วยนะครับผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะครับนี่คือสุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากอยู่ตรงนี้กับน้องหมาที่ผมรักนะครับฝากด้วยร่วมทำบุญบริจาคและแต่ศรัทธานะครับจากผมตลกใจพระตาติ้งนง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณด้วยที่มาร่วมทำข่าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ